สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวนะคะ สินค้าที่จะขายนะคะก็ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ จะเป็นรูมแบนทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เราจะดูแหวนก่อนนะ เพราะว่าแหวนมันมีอันเดียวอะ่ะ ก็จะมีสีชมพูกับสีนี้นะคะ สีน้ำตาลห้าบาท สองอันเท่านั้นนะคะ อืมเดี๋ยวดูอันต่อไปกันเลยค่ะ อันต่อไปนะคะก็จะเป็นสีแบบนี้นะ เราไม่ได้ขายลาประเทศไทยนะคะ เพราะว่าเรา <laughs> มันสีแดงมันไม่มีอ่ะ แล้วก็ สีเนี่ย สี สีแดงมันน้อยอ่ะนะพูดง่าย มีสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสีแบบนี้สีสวยมาก สีมันสดอ่ะ ไม่เลืองนะ นี่ มันมีสีเรืองแสงแล้วแหละ เดี๋ยวจะถักมาขายนะคะ สิบบาทเท่านั้น อันนี้นะคะสิบบาทเป็นสีแฟนตาซีนะคะ อันใหญ่นะ เพราะป้าเราถักมันก็เลยอันใหญ่ โอเคเดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันเลยค่ะ อันต่อไปนะคะก็จะเป็นสีแบบนี้ สีสวยมากสิบบาท สีสวยมาก เราไปดูอันต่อไปกันเลยค่ะ อันต่อไปก็จะเป็นลายงูนะ ลายสวยมาก คือไม่ใช่ลายดิ สี ลายชนกล้อง สีสวยมาก สิบบาทนะ สีสวย สีมัดผมไปโรงเรียนได้นะแบบนี้ โอเคนะคะ เราดูอันต่อไปเลยค่ะ อันต่อไปนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะสิบบาทนะ ลายสวยเหมือนกัน เราไปดูอันต่อไปกันเลยค่ะ อันต่อไปนะคะก็จะเป็นอันใหญ่อยู่นะถุงถุงใหญ่นะคะ แต่ไม่ใช่กำไลยางใหญ่สิบบาทเหมือนกัน ด้านสิบบาทเหมือนกันนะคะ อันนี้ สิบบาทนะคะ โอเคนะ สี สีสวยมากนะคะ โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกำไลยางทั้งหมดเลยค่ะที่เราขายนะคะ อันนี้คือกำไลยางทั้งหมดนะคะที่เราขายนะคะก็มี แปดอันนะคะสำหรับนี้นะคะบ๊ายบายถ้าเกิดถือถ้าเกิดชนกล้องบางบาง บางตอนที่ชนกล้องก็ต้องขอโทษนะคะบ๊ายบายค่ะ